สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านของเราจะมานำเสนอสูตรคู่คี่10หน่วยล่างนะคะ มีด้วยกัน3สูตรนะคะ10หน่วยล่างมีด้วยกัน3สูตรคู่คี่บวก2ตัวล่างนะคะ สูตรนี้เดินมา13งวด มาดูที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ ที่ผ่านมางวดที่แล้วบวก ได้เลข1เป็นเลขคี่ออก09เดินมาดีนะคะ1 2 3 4 5 6 7งวดติดนะคะสำหรับสูตรนี้เดินมา7งวดติด งวดนี้ก็ที่จริงมี12งวดแล้วนะคะแต่คือเมื่อหลุด เมื่อตอนที่เขาหลุดแล้วหลังจากนั้นก็เดินมาอีก7งวดติดนะคะที่ถูกนะคะ สูตร3นี้เราจะเอาไว้ตัดนะคะไว้ตัดสูตร1กับสูตร2เป็นตัวตัดสินนะคะว่า สูตรของเรา2สูตร นั้นเป็นยังไงนะคะ ถ้ามาเหมือนกันแล้วเราจะเอาสูตรที่3เป็นตัวตัด นะคะ ส่วนสูตรที่1กับสูตรที่2นะคะ สูตรที่1กับสูตรที่2สูตรนี้เดินมา8งวดนะคะสูตรที่1เดินมา8งวดแล้วนะคะ เดินมา8งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะคะงวดที่8นี้หลุด ได้คี่แต่ออกคู่นะคะ99แต้ม8 99แต้ม8แต่พอหลุดปุ๊บตัวนี้น่าสูตร1เนี่ยน่าจะยิงยาวนะคะทีนี้นะ พอหลุดแล้วเข้าเลยนะคะไปต่อเลยน่าจะยิงยาวนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรที่1เนี่ย นะคะ ได้แต้มคี่ออก09แต้มคี่ถูก นะคะ มาดูส่วนสูตรที่2นะคะส่วนสูตรที่2ได้1แต้ม1คือเลขคี่เข้าแต้มคี่ ได้5แต้มคี่ออกคู่นะคะ ได้0แต้มคู่ออกคู่ ได้0แต้มคู่ออกคู่ ได้8แต้มคู่ออกแต้ม8 0คู่8ออก8นะคะ3คี่ออก1 5สูตรนี้เดินมา12งวดนะคะสูตรที่2นี้เดินมา12งวด หลังจากที่หลุดนะคะก็จะเดิน1 2 3 4 5 5งวด งวดนี้เป็น งวดที่6หลุดนะคะแล้วรอบเริ่มเดินแล้วนะคะเริ่มเดินนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ2สูตรนี้ได้เหมือนกันเลย ที่ผ่านมานะคะ ได้แต้ม5แต้ม5แต้ม5แต้มคี่ผิดทั้ง2สูตรแต่ออกคู่คือ99แต้ม8รอบมาได้แต้ม3เหมือนกัน แล้วก็มาแต้ม คี่ ถูกนะคะ แต่ไม่ได้มาเหมือนกันทุกงวดนะคะทุกท่านนะจะบอกว่าเฮ้ยมันมาเหมือนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้5อันนี้3อันนี้8อันนี้0อันนี้6อันนี้8อันนี้8อันนี้0อันนี้8อันนี้0อันนี้4อันนี้5สูตรนี้เดินมา เพิ่งมาหลุดนี่ แต่สูตรนี้หลุดรอบหนึ่งแล้วก็มาหลุดรอบหนึ่งแล้วก็ยังก็เดินแล้วนะคะ2สูตรนี้ที่ดิฉันกำลังจะบอกให้ทุกท่านได้ฟังว่า2สูตรนี้ดิฉันจะทำเลยนะคะทำต่อเลยนะคะต่อเนื่องสำหรับชุดนี้เลยสูตรนี้ใช้100บนบวก10หน่วยที่4นะคะสำหรับสูตรที่1นี้นะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะที่ฉันขออนุญาตฝากคำเตือนกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีนะคะเดี๋ยวเราจะทำ2สูตรนี้ก่อนเดี๋ยวสูตรที่3เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกทีหนึ่งนะคะ มาหาเรามาดูกันเลยสำหรับ2สูตรนี้นะคะก็คือ จะได้เลขอะไรรอบนี้นะคะ17 มกรานี้คือตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะทุกท่านนะ ได้5นะคะออก92ก็แต้มคี่นะคะ1 กุมภาแต้มคู่ ออก80แต้มคู่ถูกต้อง16 กุมภาแต้ม8แต้มคู่ ออก55แต้ม0แต้มคู่1 มีนานะคะได้8แต้มคู่ออก73แต้มคู่นะคะ16 มีนา แต้มคู่นะคะออก99แต้ม8แต้มคู่ค่ะ1 เมษาได้แต้มคู่นะคะ2ตัวล่างออก71แต้ม8ถูกต้องนะคะ16 เมษา ได้ที่เลข5นะคะแต้มคี่2ตัวล่างออก6 5ได้แต้ม1ถูกต้องนะคะมาเลขคี่2พฤษภานะคะได้แต้ม5แต้มคี่2ตัวล่างออก9 9แต้ม8ผิดค่ะรอบนี้ผิดแล้วก็หลุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะรอบที่ผ่านมา16พฤษภาไปใช้1มิถุนายนนะคะได้แต้ม3นะคะ ร้อยบน บวก10หน่วยที่4ได้เท่าไหร่คะ9บวก3เป็น12 2บวก1เป็น3แต้มคี่ออก09บวกกันได้แต้ม9คือแต้มคี่ถูกต้องนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนสูตรที่1นะคะ ดิฉันขอวางตรงนี้ต่อกันเลยนะ สำหรับสูตรที่1รอบหน้าค่อยปริ้นนะคะ <laughs> รอบหน้าค่อยปริ้นกันแล้วกัน มาเราจะมาดูกันนะคะ สูตรนี้จะเป็นยังไงจะได้เลขอะไรไปใช้ก็มาว่ากันทีนี้ กดติดตามไว้ด้วยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กัน วันที่16มิถุนายน66นะคะเลข ที่จะได้ในรอบนี้ สูตรนี้ร้อยบนนะคะหลักร้อยบนมีอะไรบ้างเนาะ เอาชุดนี้ขึ้นมาวางดู ร้อยบนคือเลข2นะคะทุกท่านนะร้อยบนคือเลข2 2บวก10หน่วยที่4หลัก10กับหลักหน่วยที่4คือ8กับ6นะคะ8บวก6บวก8บวก6ได้เท่าไหร่คะ2บวก8บวก6เป็นเท่าไหร่เอ่ย2บวก8เป็น10เป็น16ได้เลข6ว้า ได้เลข6เป็นเลขคู่ค่ะทุกท่านอันดับแรกมาแล้วนะคะสูตรที่1ได้เลขคู่นะคะรอบนี้16มิถุนาได้เลขคู่เราไปดูกันในส่วนสูตรที่2กันดีกว่านะคะสูตรที่2จะเป็นเช่นไรนะคะสูตรที่2จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าท่านใดชอบ2สูตรนี้ก็ใช้2สูตรนี้ก็ได้นะคะจะใช้สูตร1หรือสูตร2ก็ตามใจนะคะจะใช้สูตร1หรือสูตร2ก็ว่ากันไปนะคะ สูตร2สูตร3ชอบสูตรไหนหยิบสูตรนั้นไปใช้ได้เลยแค่สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมด3สูตรนะคะแต่ส่วนตัวดิฉันต้องใช้3สูตรเพราะอะไรคะเพราะว่าดิฉันต้องเอามาเทียบนะคะ แต่การดูของทุกท่านชอบสูตรไหนใช้สูตรนั้นได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องตามดิฉันทั้งหมดก็ได้นะคะ16มิถุนายนนะคะ 66เรามาดูกันนะคะว่าสูตรที่2นี้จะเป็นอย่างไรนะคะสูตรที่2นี้เดินมา12งวดแล้วนะคะทุกท่านนะเดินมาก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะก่อนที่จะมาปี66นะคะสำหรับสูตรนี้นะ อันนี้ ได้แต้มคี่นะคะ17มกราคมแต้มคี่ไปใช้1กุมภาพันธ์ ออก92ล่างนะคะสูตรนี้ออก92ล่าง 92แต้ม1แต้ม1ก็เป็นแต้มคี่ถูกต้อง1กุมภาไปใช้16กุมภาได้เลข5แต้มคี่ได้แต้มคี่อีกนะคะผลปรากฏเลขที่ออก2ตัวล่างคือ80แต้มคู่ผิดนะคะรอบนี้ผิด พอผิดแล้วจะเดินต่อหรือไม่มาดูกัน16กุมภาไปใช้1มีนาคมนะคะได้แต้ม0นะคะแต้ม0คือเลขคู่2ตัวล่างออก55แต้มคู่คือเลข0เช่นกันถูกนะคะ1มีนาไปใช้16มีนานะคะ ได้แต้ม0เลขคู่2ตัวล่างออก73แต้ม0เลขคู่ถูกต้องค่ะ16มีนาไปใช้1เมษายนนะคะได้แต้ม8 8เป็นแต้มคู่9บวก9เป็น18ได้เลข8เลยนะคะได้แต้ม8แต้มเดียวกันนะคะเนี่ยเห็นไหมแต้มเดียวกันเลย ที่ออกด้วยนะคะเห็นไหม รอบนี้นะคะ1เมษาไปใช้16เมษายนนะคะ ได้แต้ม0เลขแต้ม0คือเลขคู่เลข2ตัวล่างออก71แต้ม8ถูกต้องนะคะ16เมษา ไปใช้2พฤษภานะคะ ได้ที่แต้ม3 3คือเลขคี่2ตัวล่างออก65แต้ม1ถูกต้องนะคะแต้มคี่2พฤษภาไปใช้16พฤษภา บวกได้แล้วแต้มคี่คือเลข5แต่ออก99แต้ม8ผิดนะคะอันนี้ผิดนะ รอบนี้ผิด ผิดแล้วเป็นไงคะเดินต่อไหมต้องมาดูตรงนี้ไวรันตรงนี้นะคะ0นะผิดแล้วก็เข้าเลย1 2 3 4 5เดินมา5งวดติดอย่างน้อยๆก็คงจะมีกำไรบ้างแหละเนาะ ท่านใดถ้าเอาไปใช้นะคะถ้าแบบนี้นะคะมาดูกันต่อนะคะรอบที่ผ่านมา16พฤษภาไปใช้1มิถุนายนนะคะ ได้เลข3เลข3เลขคี่นะคะ2ตัวล่างต้องเป็นบวกกันแล้วจะต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นนะคะถึงจะได้ถึงจะถูกไม่งั้นก็จะต้องผิดซ้ำผลปรากฏเลขออก09ได้แต้ม9ถูกต้องนะคะได้แต้มคี่ ทีนี้เรามาดูกันในรอบนี้นะคะรอบนี้16มิถุนายน66เราได้อะไรคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สูตรนี้ใช้บวก110ที่2นะคะ110ครั้งที่2นะคะ หลักร้อย แล้วก็10ครั้งที่2โอ้โห0บวก0เลยลูกแพ้0บวก0ก็ได้0แต้มคู่ค่ะ เราได้แต้มคู่ค่ะทุกท่านเรามาดูนะคะ รอบนี้ได้แต้มคู่นะคะ อันที่หนึ่งได้อะไรคะเมื่อกี้นี้ ไปใส่ละไปใส่ละ สูตรที่หนึ่งก็ได้แต้มคู่ค่ะทุกท่าน ถ้ามาบังเบียดกันคือแบบอีกหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งได้คู่สูตรหนึ่งได้คี่นี้ งานงอกเลยนะคะ แต่พอมาเลขคู่เหมือนกันเท่านั้นแหละสูตรหนึ่งกับสูตรสอง ฟันธงเลย2ตัวล่างเป็นเลขคู่และอันดับแรกนะคะอันดับแรกคือเลขคู่นะคะ อยู่ดีๆนึกอยากทานขนมกล้วยทุกท่าน บ้าบอแล้วดิฉัน นั่งอยู่ดีๆอยากทานขนมกล้วยเฉยเลย นึกอยากทานขนมกล้วยที่มันเป็นแบบทำเป็นขนมอ่ะเอาเนื้อกล้วยมาตีอ่ะนะคะเขาเรียกขนมกล้วยเนาะ อ่ะ อยู่ๆก็อยากกินเฉย มาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะผลปรากฏ2สูตรนี้สูตร1กับสูตร2ปรากฏว่ามาในลักษณะเดียวกันถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ อ่ะ ลองมาดูกันนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดิฉันจะลองดูให้นะ ถ้ามาลักษณะนี้คือแต้มคี่เนาะแต้มคี่มาคี่ถูกต้องทั้งสองสูตร นี่ค่ะถ้ามาแบบนี้อันนี้คู่อันนี้คี่นะคะมาทั้งคู่แล้วก็คี่นี่ งานงอกเลยนะคะไม่ทราบว่าสูตรไหนจะหลุดผลปรากฏว่าเลขคู่ถูกนะคะเลขคู่ถูกเลขคี่ผิดนะคะอันนี้ผิดมาคู่ ต่อมาได้คู่นะคะได้เลขคู่ เลขที่ออกก็คือ55แต้มคู่ถูกต้อง ต่อมานะคะอันนี้ที่ดิฉันได้ทำให้ดูนี้ก็คือหมายถึงว่า ย้อนหลังให้ดูว่าถ้าออกมาในลักษณะนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ8บวก8กับ0เลขคู่ ผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ73แต้มคู่6กับ6แต้มคู่ ผลปรากฏออก99แต้ม8แต้มคู่ถูกต้อง8กับ0แต้มคู่โอ้รู้สึกว่าคู่จะมาเยอะกว่าคี่นะคะ ผลปรากฏออก71แต้ม8ทั้ง2สูตรถูกนะคะ รอบนี้ได้แต้มคี่ทั้ง2สูตรนะคะได้แต้มคี่ทั้ง2สูตรผลปรากฏออก65แต้มคี่คือเลข1นะคะถูกต้อง ผลปรากฏเลขงวดที่ผ่านมานะคะทุกท่านเอ๋ย ทุกท่านจ๋า เลขคี่ค่ะ เลขคี่นะคะคี่ทั้งสองฝั่งผลปรากฏออก99แต้ม8ผิดเลยเจ้าค่ะทุกท่าน ผิด โอ้ได้เหมือนกันก็ผิดได้นะคะได้เหมือนกันก็ผิดได้เช่นกันนะคะทุกท่านนะบอกเลยบอกคำเดียวนะคะ อ่ะผิดแล้วเป็นไงคะต่อมาเดินต่อไหมเดินต่อนะคะ3กับ3แต้มคี่อีกรอบนะคะ แต้มคี่อีกรอบผลปรากฏออก09แต้มคี่ถูกต้องค่ะ มารอบนี้คงไม่ผิดแล้วนะคะคงไม่ผิดแล้วนะคะเพราะว่า แต้มคู่ทั้งสองสูตรนะคะได้แต้มคู่ทั้งสองสูตรถือว่าคู่นี้มาเยอะกว่าคี่นะคะเลขคี่มา1งวด มางวดที่2ก็ผิดงวดที่3นี้ถูกเลยนะคะ มา2งวดนะคะ งวด3ได้คี่อีกได้คี่นี้ผิดเลยแล้วก็มาคี่แล้วก็ถูกแล้วก็รอบนี้มาคู่แน่นอนค่ะรอบนี้2ตัวล่างบวกกันแล้วต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะคะสำหรับ ท่านใดชอบคู่จัดคู่ไปตามอัธยาศัยเลยนะคะเอาเต็มที่เลยเต็มกราฟไปเลยนะคะทุกท่านนะ น่าจะโอเคแล้วนะคะเลขคู่น่าจะโอเค อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะเขียนให้ดูนะคะ เลขคู่มีอะไรบ้างนะคะเรามาดูเลขคู่นะ เลขคู่ก็จะเป็น0 2 4 6แล้วก็8ถ้ามาคู่นะ ถ้ามาคู่จะมีอะไรบ้างคะคู่ก็คือ0 0 0 0เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้เอาตัวจริงเสียงจริงมาเลยดีกว่า ดิฉันจะเอา10หน่วยล่างตรงๆมาดึงให้ดูนะคะตัวไหนเป็นเลขคู่เราจะดึงออกมาให้ดูว่า เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะสำหรับ2ตัวล่างตรงนะคะอันนี้คือเป็นเลข2ตัวล่างตรงนะคะทุกท่านนะอ่ะเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่า เอาชุดใหญ่ก่อนนะคะชุดตรงคือแบบชุดตัดเนี่ย ตัวไหนเป็นบวกกันแล้วเป็นแต้มคู่07 79 01 00มีแล้วอันดับแรกก็คือ00 9 1 2 0 2อันนี้คือเลขตรงเลยนะทุกท่านนะ21แต้ม3ไม่เกี่ยว21คือเลข3เลข0ก็จะเป็น3 7 9 11 12 3 9 30 31 31แต้ม4นะคะ คือแต้มคู่47แต้ม1 49 49แต้ม3 40แต้ม4แต้มคู่41แต้ม5มีอยู่แค่นี้เองนะคะมีอยู่แค่นี้เอง นี่ค่ะเลขคู่และทีนี้เราเอามาตัวรองนะคะเรามาดึงตัวรองนี้78แต้ม78นี้แต้ม5แต้ม0แต้ม0ก็จะเป็น73 73ก็มีนะคะ76แต้ม3 88แต้ม6 83แต้ม1 86แต้ม4 98แต้ม7 93แต้ม0 96แต้ม5 18แต้ม9 13แต้ม4 16แต้ม7 08แต้ม8 08 03 06 28 23 26 38 33 36 48 43 46 77แต้ม4 79แต้ม6 70 71 87 89อันนี้แต้ม5อันนี้แต้ม7อันนี้แต้ม80แต้ม8 81แต้ม9 97 97 97แต้ม6 99แต้ม8 90แต้ม9 91 91แต้ม0 17แต้ม8 17แต้ม8 19แต้ม0 91 19 10และ11มีแค่นี้ ที่เป็นเลขคู่นะคะมีอยู่แค่นี้บอกเลยนะคะ ดิฉันดึงออกมาให้แล้ว อันนี้คือ2ตัวล่าง ตรงเลยนะคะนี่อันนี้ตรง อันนี้คือเลขตรงเลยนะคะรอบนี้ทุกท่านดึงไปใช้ได้เลยนะคะเอาไปใช้ได้เลยในเลข2ตัวล่างนะคะ ตัวเด่นแต้มก็คือ156มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะแต้ม2ตัวล่างเนาะ อันนี้คือ ถ้า2ตัวล่างของเราตรงๆไม่ผิดก็มีแค่นี้แหละ2ตัวล่าง นะคะ แต้ม2ตัวล่างอ๋อนี่ได้แล้ว เห็นแล้วนะคะเจอแล้ว แต้ม2ตัวล่างนะคะมาดูนะ อันนี้เป็นสูตร2ที่ดึงที่ ไอ้นี่มา156นะคะ156มี156นะคะ แต้มนะ <coughs> ตัดด้วยแต้ม156ตัวรองก็คือ0กับ8มาดูกันทีนี้156ค่ะ แต้ม1แต้ม5แต้ม6ดูนะจะมีไหม156 1ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเป็นแต้มคี่5ไม่มี6มี6มี0กับ8มี6มีนะคะมาดู6แต้ม6 0 6 2 8 2 6 2 8 3 3 4 8แต้ม2 4 6แต้ม0แต้ม8 39แต้ม2 37แต้ม0 0 0 0 2 8 8แต้ม6 7 3แต้ม0 8 6แต้ม4 9 3 7 7 7 9แต้ม6 7 1แต้ม8 8 0แต้ม8 9 7แต้ม6 9 9แต้ม8 9 1แต้ม0 1 7แต้ม8 1 9แต้ม0 1 1แต้ม2ตามนี้ค่ะ นี่เน้นอยู่0 6 3 3 7 9 9 7 1 2 3 4มีอยู่4ตัวนะคะ มีอยู่4ตัวที่เน้นให้มี4ตัว แล้วตัวที่ขีดตรงนี้ก็คือตัวรองนะคะแต้มรองนะ แต้ม8กับแต้ม0นะคะอันนี้0นี่6อ้าวอันนี้6ค่ะ6 6 73แต้ม0 28แต้ม0 26แต้ม8 08แต้ม8 46แต้ม0 71แต้ม8 91แต้ม0 17แต้ม8 19แต้ม0ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ มีประมาณนี้นะคะตัวเลขสำหรับ รอบนี้ใน2ตัวล่างนะ ชุดนี้ได้เลขคู่นะคะรอบนี้ได้เลขคู่ เราก็จะได้ชุดเลขคู่มาตามนี้เลยนะคะเพราะว่าเราดึงมาจากเลข ปัก10หน่วยล่างนะคะ เอาเลขปักหลักตรงๆเลยมาวางให้ทุกท่านก็จะได้นำไปใช้แบบสบายใจเฮ้ยไม่ต้องโกงต้องกลับต้องนู่นต้องนี่อะไรอย่างนี้นะคะ1ทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัวแต่ให้เน้นที่17ตัวนะคะ17คู่ตรง แต่เน้นอยู่1 2 3 4 5เน้น5คู่ตรง ถ้าท่านคิดว่า5คู่ตรงเนี้ยเฉพาะแต้ม6เนี่ย เพราะ1กับ5เป็นแต้มคี่นะ เลข6เป็นแต้มคู่ ก็เน้นถ้าท่านใดแบบ ทุนน้อยนะ88 06 33 79 97จบ5ตัวนี้จบเลยนะคะ แต่ถ้ามาตัวอื่นตัวรอง ถ้าเป็น0กับ8นี่ ดิฉันต้องขออภัยด้วยนะเพราะท่าน ไม่ได้เอาไปเองนะคะดิฉันก็บอกแล้วนะคะก็ตามนั้นค่ะท่านใดทุนน้อยก็ต้อง ดูว่าบุญภาวาสนาส่งขนาดไหนนะคะ เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันในคลิปต่อไปรอบนี้เราได้ที่เลขคู่นะคะ2ตัวล่างบวกกันแล้วได้เลขคู่นะ ได้เลขคู่นะคะรอบนี้นะแต้มก็ประมาณนี้นะคะเลขคู่ รอบนี้ได้เลขคู่17คู่ตรง และเน้นลงไปอีกคือ5คู่เท่านั้นแหละ นะคะที่จะบอก ขอให้โชคดีค่ะเจอกันในคลิปหน้าและรอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะมานะคะแต่มาช้านิดนึงแต่มานะ